อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel นะครับ ก็หลังจากที่เรารู้จักกับปุ๋ยบัวไปแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆน้องน่าจะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ถามว่าปุ๋ยบัวเนี่ยสำคัญขนาดไหน Mister M บอกว่ามันน่าจะเป็น ตัวเม็ดปุ๋ยที่สามารถที่จะทำให้เรา ใช้ประโยชน์นะครับจากสารอาหารที่เกิดจากเม็ดปุ๋ยนั้นได้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการรดน้ำของโคโลคาเซียเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแบบรดน้ำทุกวันนะครับ เพื่อให้เขาได้มีความสดชื่นนะครับ ยิ่งถ้าเขาขาดน้ำนะเพื่อนๆนะครับอ่ามันมีต้นไม้ต้นหนึ่งของ Mister M นะครับอ่าเป็น Black Magic เนี่ยนะครับ Mister M ลืมรดน้ำนะครับ ลืมรดน้ำอ่าไปประมาณสองวันน้ำแห้งนะครับ แล้วก็กลับมารดนะครับ ถามว่าเขาตายไหมเขาไม่ตาย แต่เป็นไงครับเพื่อนๆ ใบเขาไหม้ครับไหม้ในที่นี้หมายถึงว่าเขาจะแห้งแล้วก็กรอบไปเลยนะครับ เรามาจับใบอย่างเงี้ยมันจะ หักเหมือนกรอบเหมือนเลเลยครับ แบบแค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 บแตกไปหมดเลย แต่เขาตายไหมไม่ตายก้านก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ใบเขาแบบไหม้เหมือนไม่มีน้ำกินอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆว่าเออถ้าเราเวลาเราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดปกติทั่วไปเงี้ยมันละลายไวใช่ไหมครับ ยิ่งปุ๋ยผงเนาะปุ๋ยที่เป็นกากเป็นเกล็ดเนี้ยนะครับเอาผสมน้ำลาดลาดลาดไปลดไปได้วันสองวันมันก็หมดไปแล้วหมดประโยชน์ไปอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๋ยที่เป็นเม็ดบัวเนี่ย Mister M เลยเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาพูดเรื่องปุ๋ยนะครับ วันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆนะครับ มาปลูกมาวอิซันไลต์โอ้โห แต่ซันไลต์ต้นนี้หน้าหายอีกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมหน้าหายอีกแล้วนะครับ เหมือนคลิปที่ Mister M พูดถึงอ่า Tropical Storm ใช่ไหมครับ Tropical Storm กับมาวอิซันไลต์นี่ก็ใกล้เคียงกัน หลังจากที่ Mister M ซื้อมาต้นนี้นะครับ ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าเขาก็ออกนะครับ หน้าเขาก็สวย แต่หลังจากใบที่หน้าสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาทิ้งใบไปขึ้นใบใหม่ขึ้นมา เป็นไงครับ หน้าหายไปหมดเลย เหลือแต่ความเขียวอย่างเดียว ฉะนั้นแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องอนุบาลเขาก่อนให้ครบหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่เราอนุบาลนะครับมาได้ครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ Mister M ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกนะครับ ในส่วนของโคโลคาเซียมาวอิซันไลต์นะครับ โดยการปลูกแบบน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอุปกรณ์แบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการปลูกโคโลคาเซียมาวอิซันไลต์เป็นแบบน้ำนะครับ วัสดุอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือมีกระมังนะครับ มีตะกร้านะครับ แล้วก็มีต้นไม้ของเราที่เราจะปลูกรวมถึงวันนี้นะครับ เราก็ไปควักมานะครับ <laughs> นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ดินหมักใบก้ามปู โอ้โห มัน ดูแล้วมันสารอาหารเต็มๆอ่ะนะดินนี่แบบมีสารอาหารเยอะมากนะครับใบก้ามปูนะครับหลังจากที่เราเอามาหมักเอามาใช้ประโยชน์ เพื่อที่จะเอามาเป็นปุ๋ยเนี่ยนะครับเขาก็มีคุณสมบัตินะครับเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับถ้าเป็นพืชตระกูลถั่วเนี่ยมันก็ให้คุณสมบัติ ส่วนของปุ๋ยเป็นโพแทสเซียมนะครับเป็นโพแทสเซียมก็คือสูตรปุ๋ยหนักท้ายนะครับสูตรปุ๋ยหนักท้ายฉะนั้นแล้วนะครับมันก็จะทำให้ใบนะครับใบของต้นไม้ของเราสวยงามนะครับแล้วก็เร่งในเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตใบได้สวยงามแล้วก็อาจจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรครับเกิดหน้าเขานะครับกลับมาไวขึ้นนะครับอันนี้คือโพแทสเซียมอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็เราก็ใช้ ดินปลูกเจ้าเดิมนะครับที่มีส่วนผสมของ มูลไส้เดือนนะครับมีส่วนผสมขุยมะพร้าว แล้วก็ แกบแดงแกบดำนะครับเป็นหลักเลยนะครับส่วนผสมของดินเนี่ยมีน้อยมากนะครับเพราะว่าเราต้องการความร่วนซุยนะครับถึงแม้ว่าเราจะปลูกในน้ำนะครับการปลูกในน้ำเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการล้มใช่ไหมครับต้นไม้ล้มเนี่ยแต่เราไม่ซีเรียสครับเพราะว่าเราใช้ตะกร้าในการปลูกนะครับเพื่อนๆตะกร้าปลูกแบบนี้นะครับหลังจากที่เขาโตและได้ฟอร์มเขาจะแผ่รากออกมานะครับมาเกาะที่ ที่รูของตะกร้าพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้ต้นไม่ล้มนะครับเดี๋ยว Mister M จะยกให้เพื่อนๆดูว่าต้นที่เราเคยปลูกแบบแบบ น้ำที่ใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ โดยใช้ดินแบบร่วนซุยเขาไม่ล้มเพราะว่ารากเขาออกมาจากตะกร้าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูต้นนี้เลยก็แล้วกันครับต้นนี้เป็นอ่า black stem นะครับเพื่อนๆนี่ อ๋อ เห็นไหมเห็นรากเขาไหมครับนี่แหละครับ มันก็เลยไม่มีปัญหาสำหรับการที่จะทำให้ต้นเขาล้มนะครับเขาไม่มีปัญหานะครับต้นล้มแน่นอนครับเพราะว่า รากเขาโผล่ออกจากตะกร้ามาแล้วนะครับอืมก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้เลยว่าการปลูกโดยวิธีใช้ดินร่วนซุยเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับเขาก็จะมีรากที่แผ่กระจายแบบรวดเร็วมากๆแล้วก็ยิ่งสำคัญดินมันร่วนซุยนะครับรากมันก็จะเดินดีนะอ่ะโอเคลงมือปลูกกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็มีสูตรพิเศษอย่างที่บอกว่าเราใช้ดินหมักใบก้ามปูนะครับอืม อย่างแรกที่เราจะใส่นั่นก็คือดินก่อนเนี่ย ดินถุงนี้เลยนะครับ ใช้หนึ่งถุงเต็มๆนะครับมีเพื่อนๆ ถามมาว่า ซื้อดินได้ที่ไหนเนี่ยอันนี้ Mister M ตอบยากมากนะครับเพราะว่า พื้นที่บ้านเราหรือบริบทบ้านเรามันมันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆผมไม่รู้ว่า ยี่ห้อนี้เขามันมีขายหรือเปล่าที่ที่บ้านเพื่อนๆนะมันเป็นยี่ห้อ ว วาย เจ เจ อ่ะนะ ว าย เจ เจ ถ้ามีก็ลองใช้ดูก็แล้วกันครับ แต่ถ้าไม่มีก็ลองหาดูใช้ดินที่แบบ มันเป็นดินร่วนซุยนะครับ เยอะๆนะ เพราะว่ามันต่อยอดนะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเราปลูกไปแล้วมัน มันโตแล้วเนี่ยนะครับ มันโตแล้วเราก็สามารถนำต้นไม้ของเราเนี่ยไปปลูกในลักษณะแบบ แห้งได้นะครับ เพราะว่าแบบแห้งเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงกว่า แล้วก็มีความมั่นคงกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือ ลำต้นมันจะใหญ่กว่านะ ใส่เนี่ยนะครับ ดินหมักใบก้ามปูลงไป เห็นไหมครับ ดินหมักใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ มูลไส้เดือนนะครับ ใส่ลงไปอีก หนึ่งกำมือนะครับ ใส่ลงไปเลยตอนนี้นะ แล้วก็ ผสมดินนะครับ นี่ช่วงผสมก็ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นๆนะครับ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆคลุกไปนะครับคลุกไปให้ดินนะครับ ดินปลูกนะให้ดินใบก้ามปูนะครับ รวมถึงมูลไส้เดือนนะครับ ได้ผสมกันดีๆ หรือเนาะ ถ้าใครอยากให้แบบมันง่ายๆกว่านี้ แนะนำว่าผสมจากข้างนอกนะครับ ผสมกระบะใหญ่ๆข้างนอก แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่นี่ Mister M ก็แบบ ทำให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการทำที่ง่ายนะครับ ง่ายแต่อาจจะ มีติดตะกุกตะกักนิดหน่อยนะ เพราะว่ามัน ตะกร้ามันค่อนข้างเล็ก อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ แหวกตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะวางต้นไม้นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็เอาต้นไม้ของเราลงมาปลูกนะครับ วันนี้อย่างที่บอกก็คือโคโลคาเซียมาวอิซันไลท์นะครับ เรามาลุ้นดูรากกันเนาะ เรามาลุ้นดูรากกันว่า รากเขาจะ มากจะน้อยขนาดไหน นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม รากฝอยเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะแบบนี้นะครับ ปลูกไปทั้งอย่างนี้เลยนะ ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลย เพราะว่าจะต้องการให้รากเขาเนี่ยได้เกาะกับวัสดุปลูกก่อนนะครับ เขาจะได้ยังดูดซึมสารอาหารนะครับ ในส่วนของวัสดุปลูกอันเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆ แตกตัวไปนะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ใช้ดินด้านข้างนะครับ กลบนะครับ ใช้ดินด้านข้างกลบลงไปให้เสมอนะครับ เสมอกับต้นไม้ของเรา นี่ โอเคครับ ต่อไปก็อะไรครับ น้ำอมฤตใช่ไหมน้ำอมฤตนะครับ น้ำเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ นี่เพราะแก้วนี้มันเจ็ดร้อยมิลลิลิตรมันเป็นแก้วขนมเราถึงจำได้นะครับ เราจะใส่อะไรบ้างอมฤตของเรานะ ไตโคเดอร์มานะครับ ไตโคเดอร์มา มีเพื่อนๆถามว่าหลังจากปลูกไปแล้วนะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนจำเป็นจะต้องใส่ไตรโคเดอร์มาอีกไหมนะครับ บอกได้เลยว่าจำเป็นครับเพื่อนๆจำเป็น เพราะว่า พวกที่เป็น ตัวเชื้อราพวกนี้นะครับ มันก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้ ฉะนั้นแล้วเราก็เติมทุกเดือนได้นะครับ ใส่เดือนละครั้งได้นะ ใส่เดือนละครั้งได้ น้ำยาเร่งรากนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ ของ Mister M ก็ใช้ บี วัน เหมือนเดิมนะครับ ที่จริงมันมีหลายยี่ห้อนะเพื่อนๆนะครับ แต่ที่ที่บ้าน Mister M มันจะมีแต่ บี วัน เราก็เลยใส่แต่ บี วัน นะครับ แล้วก็อุ้ยลืม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับอ่ะต่อไปก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อืม ก็คำนวณคำนวณเอานะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยก็ลดรากนะครับ บริเวณ หลุมนะครับ ที่เราปลูกต้นไม้นะครับ ก็หรือว่าตรงบริเวณปลายรากนะครับ ที่มันเป็นรอยเชื่อมนะ ระหว่างต้นไม้กับดินปลูก ดินใหม่ของเรานะครับ ที่เหลือก็เอาราดนะครับ บริเวณรอบๆได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เติมน้ำนะครับเพื่อนๆ เติมน้ำแรกๆนะครับ ต้อง ลดราดข้างบนก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันจับกับดินนะ เพื่อให้ดินเขาแน่นขึ้นนะครับ เวลาเราเติมน้ำเยอะๆลงไปดินมันจะได้ไม่ ไม่แตกกระจายมากเกินไปนะครับ ถ้าดินแตกกระจายมากลงไปมันก็จะไปอยู่ในกระบะใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้เราก็ค่อยๆลดนะครับ ลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ค่อยลดลงไปก่อนนะครับ จนกว่าจะรู้สึกว่ามันแน่นนะครับ เนี่ยถ้ามันวัสดุปลูกแบบอันเก่าพวกนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยเราสามารถเขี่ยได้ ถ้ามันรากมันไม่เกาะนะเพื่อนๆนะ ก็เขี่ยออกมาได้นะครับ มันก็จะคล้ายๆแบบโชว์ใกล้ๆโคนนิดหน่อยอย่างเงี้ย เวลาเขาแตกหน่อเนาะ แตกหน่อ แตกต้นลูกแบบเนี้ย มันก็จะได้แบบ ง่ายเร็วมากยิ่งขึ้น เหมือนเราช่วยเขานะนะครับ นะครับ ช่วยเขานะ ใส่น้ำลงไปนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ก็ ยกน้ำเติมเลยนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เติมจนเต็มกะละมังเลยนะครับ เต็มกระบะเลยนะครับ อ่า ใกล้เต็มแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการของการปลูกโคโลคาเซียมาวอิซันไลต์ในวิธีการปลูกแบบน้ำนะครับ แล้วการปลูกแบบน้ำเนี่ยสามารถสามารถวางไว้บริเวณที่เป็นแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะครับมาวอิซันไลต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไม้ที่สามารถสู้แดดสู้ลมสู้ฝนได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้เขาฟอร์มสวยๆ ก็แนะนำลงแบบที่มีแสงส่องถึงนะครับ มีแสงแดดส่องถึงแต่ไว้ที่ลำไรจะโอเคกว่านะ Mister M ใช้คำว่าโอเคกว่า แต่ถามว่าแดดร้อยฝนร้อยได้ไหมได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกโคโลคาเซียมาวอิซันไลต์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับการปลูกโคโลคาเซียมาวอิซันไลต์ครับ มีคำถามอะไรเม้นมาถามกันได้พูดคุยกันได้ มีอะไรแนะนำก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ก่อนจะไป Mister M ฝากนิดนึงนะครับ ใครที่ติดตามนะครับในเรื่องของการสนใจต้นไม้นะครับ มีเพื่อนๆมาถามบอนกระดาษตอนนี้บอกเลยว่าหมดแล้วนะครับแม่ค้าขายหมดแล้วเนาะนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูนะครับ หรือพูดคุยสั่งจองนะครับ ต้นไม้กันได้ที่ เพจ Facebook นะครับ บี เอ็ม Plants ไม้ด่างไม้มงคลนะครับ บี เอ็ม Plants ไม้ด่างไม้มงคลนะครับ หรือนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมกันได้ในที่ YouTube นี่แหละ ทักกันมาเดี๋ยวมี Mister M จะทักไปเองนะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับ